ค่อนข้างจะใส่ยากเนื่องจากว่าที่เราซื้อมาไม่ ไม่ตรงสเปคเดิม นะครับ body มันใหญ่กว่านี้นะครับการเปลี่ยนแม็กอันนี้แม็ก ตัวเก่า ตัวเก่า body มันจะใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ช่อง ช่องจะไม่เหมือนกันช่องเสียบ นะครับทำให้เรา ยุ่งยากในการใส่ เสียบซ็อกเก็ต ไม่เหมือนเดิม ที่เหมือนเดิมก็คือคอยจะต้องเป็น ยี่สิบสี่โวลต์เท่านั้นนะครับ ก็เลยค่อนข้างแล้วฟิวไม่ขาด สองจุด สองจุดสามจุดนะครับ เนี่ย มาดูใส่ ใส่เข้าไป เช็ค ความ มีอะไรหลุดหลวมไหมนะครับนะครับ มาเช็คทุกตัวนะครับฟิวมีสี่ตัว ทีนี้ก็ มาเช็คนะครับ ก็มาดูกันครับตอนนี้ เปลี่ยน แม็ก ตัวใหม่เข้านะครับเป็นแม็กตัวใหม่เข้า ก็มาดูกันครับตอนนี้ เปลี่ยน แม็ก ตัวใหม่เข้านะครับเป็นแม็กตัวใหม่เข้า ช่องจะไม่เหมือนกันช่องเสียบ นะครับทำให้เรา ยุ่งยากในการใส่ เสียบซ็อกเก็ต ช่องจะไม่เหมือนกันช่องเสียบ นะครับทำให้เรา ยุ่งยากในการใส่ เสียบซ็อกเก็ต ก็จะลองวัดดูก่อน ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ต้องตรวจที่จะ ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับต้องมีการ อะแดปใหม่ ใส่สายไฟพ่วงเข้าไป ที่จะ ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับต้องมีการ อะแดปใหม่ ใส่สายไฟพ่วงเข้าไป ก็มาดูกันครับตอนนี้ เปลี่ยน แม็ก ตัวใหม่เข้านะครับเป็นแม็กตัวใหม่เข้า เดิมนะครับ เช็ค ความ มีอะไรหลุดหลวมไหมนะครับเช็คแล้วฟิวไม่ขาด ช่องจะไม่เหมือนกันช่องเสียบ นะครับทำให้เรา ยุ่งยากในการใส่ เสียบซ็อกเก็ต ทีนี้ก็ ลองดูนะสายตาไม่ค่อยดีก็เลย งั้นเอามาดู นะครับ งั้นมาเช็คทุกตัวนะครับฟิวมีสี่ตัว ก็จะมาเช็คดูเก็บสายไฟม้วนสายไฟให้เรียบร้อย นี่นี่นะครับการเปลี่ยนแม็กอันนี้แม็ก ตัวเก่า ตัวเก่า body มันจะใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ช่อง ช่องจะไม่เหมือนกันช่องเสียบ นะครับทำให้เรา ยุ่งยากในการใส่ เสียบซ็อกเก็ตเดิมนะครับ เช็คอุปกรณ์ อะไรทุกอย่างเนื่องจากว่าตัวเก่ามันมันเสียเนี่ยอาจจะส่งผลไป ถึงอะไรต่างๆอัน ขันน็อตนะครับมันถึงจะอยู่ ใส่ magnetic แล้วก็ overload ตัวใหม่เข้าไปทั้งชุดนะครับ ทีนี้ก็ ลองดูนะสายตาไม่ค่อยดีก็เลย งั้นเอามาดู เช็คอุปกรณ์ อะไรทุกอย่างเนื่องจากว่าตัวเก่ามันมันเสียเนี่ยอาจจะส่งผลไป ถึงอะไรต่างๆ ก็จะลองวัดดูก่อน ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ มันต้องตรวจ ทีนี้ก็ ลองดูนะสายตาไม่ค่อยดีก็เลย งั้นเอามาดู ช่องจะไม่เหมือนกันช่องเสียบ นะครับทำให้เรา ยุ่งยากในการใส่ เสียบซ็อกเก็ต ทีนี้ก็ มาเช็คนะครับ เช็คแล้วฟิวไม่ขาด นี่นะครับต้องเก็บสายไฟ ให้เรียบร้อยเหมือนเช็คอุปกรณ์ อะไรทุกอย่างเนื่องจากว่าตัวเก่ามันมันเสียเนี่ยอาจจะส่งผลไป ถึงอะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า ไม่ได้ถือกล้องเอากล้องใส่กระเป๋าไว้ ต้องใช้สองมือ ในการเช็ค ความ มีอะไรหลุดหลวมไหมนะครับเดิมนะครับ ก็มาดูกันครับ ตอนนี้ เปลี่ยน แม็ก ตัวใหม่เข้านะครับ เป็นแม็กตัวใหม่เข้า อัน ขันน็อตนะครับ มันถึงจะอยู่ ใส่ magnetic แล้วก็ overload ตัวใหม่เข้าไปทั้งชุดนะครับ ก็มาเช็คเช็คดูมันไม่มันไม่ขาด ใส่เข้าไปในซ็อกเก็ต เหมือนเดิมนะครับ มาเช็คทุกตัวนะครับ ฟิวส์มีสี่ตัว ก็มาเช็คเช็คดูมันไม่มันไม่ขาด ใส่เข้าไปในซ็อกเก็ต เหมือนเดิมนี่นะครับ การเปลี่ยนแม็ก อันนี้แม็ก ตัวเก่า ตัวเก่า body มันจะใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ช่อง เช็ค ความ มีอะไรหลุดหลวมไหมนะครับ ก็จะลองวัดดูก่อน ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ อะไรทุกอย่างเนื่องจากว่าตัวเก่ามันมันเสียเนี่ยอาจจะส่งผลไป ถึงอะไรต่างๆ เช็คอุปกรณ์ อะไรทุกอย่างเนื่องจากว่าตัวเก่ามันมันเสียเนี่ยอาจจะส่งผลไป ถึงอะไรต่างๆ ก็มาดูกันครับ ตอนนี้ เปลี่ยน แม็ก ตัวใหม่เข้านะครับ เป็นแม็กตัวใหม่เข้า ไม่เหมือนเดิม ที่เหมือนเดิมก็คือคอยจะต้องเป็น ยี่สิบสี่โวลต์เท่านั้นนะครับ ก็เลยค่อนข้าง ก็จะลองวัดดูก่อน ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ต้องตรวจเช็ค ความ มีอะไรหลุดหลวมไหมนะครับเนี่ยครับต้องเก็บสายไฟ ให้เรียบร้อยเหมือนเดิม body ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ เดิมนะครับ ที่จะ ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องมีการ อะแดปใหม่ ใส่สายไฟพ่วงเข้าไป สิ่งแล้วฟิวไม่ขาด เนี่ย ตัวนี้ก็ ลองดูนะสายตาไม่ค่อยดีก็เลย งั้นลองมาดู ก็จะลองวัดดูก่อน ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ มันต้องตรวจ ไม่เหมือนเดิม ที่เหมือนเดิมก็คือคอยจะต้องเป็น ยี่สิบสี่โวลต์เท่านั้นนะครับ ก็เลยค่อนข้าง ก็จะมาเช็คดูเก็บสายไฟม้วนสายไฟให้เรียบร้อย นี่ เช็คทุกตัว ฟิวไม่ขาดนะครับเดิม body ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ เช็คทุกตัว ฟิวไม่ขาดนะครับใช้เดิมนะครับ ทีนี้ก็